ครับ ชื่อน้องเพิร์ลครับ อยู่ยะยา ห้าขวบครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสองตัวแค่นี้นะ มีอุลตร้าแมนเล กับอุลตร้าแมนกับเซต้นไง ตัวนี้มันจะเป็นเป็นดาบนะ ดาบอยู่ข้างบน ตรงนี้มันจะหมุนได้หมุนได้หมุนได้ เอา ตอนแรกมันจะเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะ ตรงนี้มัน มันหมุนอย่างนี้ มันหมุนไว บิดก็บิดก็ช้าเลย มันจะมีกล่องนะ กล่องผมจะมีสองกล่อง มีสองกล่องนะ มีกล่องอันนี้ อันเนี้ย กล่องนี้ อันนี้ผม อันนี้ น้องเอา มีมีสองตัวนะ มีมีตัวนี้ กับตัวนี้ ก็ใช้ก็มีก็ต้องใช้แบงค์ร้อย ซื้อไง นี่ อันนี้จะ ฮาโล ฮาโลซีรีส์รีวิวกับคอสมอสซีรีส์รีวิวอ่ะ ต้องต้องหาซื้อเอา
เอาสตังค์ที่ไหนซื้ออะครับ
หาหาตังค์เยอะๆ ซื้อที่สินค้าอุลตร้าแมน
อืม แล้วหาสตังค์ที่ไหนอะครับ
ต้องเหลือตังค์มาเหยาะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้คล้ายอุลตร้าแมนที่ ก็คล้ายเซตต้นตัวแรกนะ แต่เซตต้นตัวแรกมันไม่ มันก็คล้ายๆตัวนี้นะ แต่เขามันมันเล็กกว่านี้ นี่มันนี่มันร่างพิเศษนะ ตรงนี้แนะนำไปแล้ว ตรงนี้แนะนำไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เราแนะนำไปแล้วนะ อันนี้ไม่แนะนำ พี่เอง อันนี้ยกมือได้ ยกมือได้ ยกมือได้ โอ้ยคนละมือคนละมือ เป็นแบบนี้มือนี้จะเลย ไว้ ส่วนกล่องแหละ คนที่ไม่เล่นมันต้องใส่กล่องเอานะ ตรงนี้เป็นอุลตร้าแมนเลมอนปีเดียวเลย ตรงนี้ได้ต้องเป็น เป็นสัตว์ประหลาดใน ของบีเดียวอ่ะ อันนี้
เสียงทีวีหน่อยที่
อันนี้มันจะมี โกโมล่าแรปทิง แล้วก็สัตว์ประหลาดไฟฟ้า ก็มีแล้วก็มีเซตต้น เลโอนิกตัวดีเลโอนิกตัวดีเลมอนเลโอนิก ของบีเดียว ส่วนโกโมล่ามันมีตัวโกงกับตัวไม่โกง ไง โกโมล่าตัวโกงเนี่ยต้อง
เก็บไปสักทีที่ลูกเดินกันอยู่นั่นน่ะ
ต้องให้เลโอนิก
หยิบเข้าไปด้วย
เก็บนะอันนี้เลโอนิกอันนี้เลโอนิก เรือของเรือ ที่มีมันน่าจะมีตัวนี้นะ เนี่ยตัวเนี้ย มีสองตัว อุลตร้าแมนที่เก่านี่ผมจะแนะนำไปแล้วนะผมจะไม่แนะนำ ส่วนตัวนี้ มันจะบีบได้นะบีบได้ ส่วน นี้มันจะมี มีที่เขียนไว้เป็นภาษานี้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังจะบีบได้ ชื่อมันจะหันไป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 หันไปทางนี้เหมือนกัน ไปทางนี้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นของเอสอะมันจะถลอกนะ เพราะมันเพราะมันยืนอยู่นิ่งใครไปจับมันอย่างเงี้ย ล้มเลยส่วนถลอกขึ้นเนี่ย ส่วนส่วนตัวนี้มันก็จะมีส่วนถลอกนะ ไม่มีหรอก เพราะมันดำเกิน มันไอ้นี่ไม่ได้ไม่มีส่วนถลอกนะ ตัวนี้ก็ไม่มีส่วนถลอกมากมายหรอก ตัวนี้ไม่มีส่วนถลอกมากมายนะ ไม่มี ถ้าดูจากข้างหลังเราจะดูนะ ตัวนี้อุลตร้าแมนตัวนี้ ตรงนี้มันแค่แค่หมุนไง ส่วนตรงนี้คอ มีเส้นด้วยนะมีเส้น กล่องผิด มันตรงตัวนี้มันจะมีเส้นนะมีเส้นแนะนำใหม่ ครั้งนะ ผมจะวางไว้กับตัวนี้ ไว้ตรงนี้ตัวต่อไปเซตต้นกล่องนี้นะกล่องนี้ ไว้นี่ข้างบนนะเอาไว้ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องนะ ผมจะใช้กล่องนี้ เพราะเพราะผมมีสองตัวสองตัวมีสองกล่อง กล่องที่หนึ่งที่หนึ่งนะ กล่องที่หนึ่ง กล่องที่หนึ่งคือ ก็เป็นเลมอนพวกวิดีโอเลนิกนะ ตัวต่อไป ต่อไปนะ สัตว์ประหลาดเซตต้นล่างสองก็เป็นพวกวิดีโอแต่กันแต่แต่ตอนเป็นพวกวิดีโออ่ะมันจะไม่ใช้ร่างนี้นะ จะไม่ใช้ ส่วนสองตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆตัวนี้คล้ายๆมาเริ่มต้นเลย เริ่มต้นในการ การการเล่นน่ะ เล่นก็เป็นแบบนี้นะ เขาจะเล่น มันในหนังเขาจะ ในหนังของตัวเนี้ยมันจะหายตัวได้แต่นี่มันหายตัวไม่ได้เพราะมันเป็นของเล่น ตัวนี้มันจะแข็งแกร่งมากกว่า
หายตัวไม่ได้เพราะอะไรนะ
ฮะ
ทำไมถึงหายตัวไม่ได้เหมือนในหนัง
เพราะของเล่นมันจะไม่ไอ้นี่มันจะไม่มีไอการหายตัว ไม่มีหายตัวมันจะ มันจะ ทำอะไรไม่ได้ สุดสุดท้ายนะ ตัวนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ วางไว้ ก็จะมีเนี่ยไอ ไอเนี่ยหลุดหลุดอะหลุดอะเนี่ยข้างหลัง เนี่ยมันมีช่องใส่ มันก็ใส่ยาก วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ วันนี้จะแนะนำสองตัวนะ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นตัวที่อยู่ตรงนู้น
โอ้ยกล้องมองไม่เห็นหรอกครับต้องเอามาใกล้ๆสิครับ
ครับ ก็ต้องวางไปตรงนี้ สอง ตัวนี้นะ ชึบ วันนี้จบแค่นี้แล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ